ไม่หนีด้วย อะไรวะ ไม่โดนเหรอ ไม่โดน ไม่หนีด้วย ข้ามหลัง จิบโชว์ จิบโชว์เลยครับ เรียบร้อย ทีแรกไม่ไป อยู่จนโดน อ้าวหลุดอ๋อไม่หลุด